สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องโคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลก สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นภาคสองนะครับ หลังจากที่ภาคแรกโคตรเพชฌฆาตแค้นมหากาพย์ในปี สองพันสิบเอ็ด ทำรายได้ถล่มทลาย สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนักแสดงขาบู๊อย่างเจสันสเตนแทม ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เพราะว่าพี่แกเล่นได้ดีมากๆ ด้วยศิลปะการต่อสู้ตัวต่อตัวและเทคนิคการฆ่าที่หลากหลาย รวมไปถึงการวางแผนการฆ่าที่เพอร์เฟกต์มากๆ ทำให้หนังดำเนินเรื่องได้อย่างสนุกต่อเนื่อง คนดูไม่ขาดตอน เนื้อเรื่องย่อของหนังนะครับ หนุ่มนักฆ่านามว่าอาร์เธอร์บิชอป ตัดสินใจวางมือจากการเป็นนักฆ่าแล้ว แต่แล้วโชคชะตาไม่อยากให้ชีวิตเขาได้อยู่อย่างสงบสุข เมื่อจู่ๆมีคนมาลักพาตัวคนรักของเขาไป โดยยื่นข้อเสนอให้เขาต้องฆ่าคนให้ดูเหมือนเป็นการตายด้วยอุบัติเหตุทั้งสามราย ความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์นะครับ ต้องขอบอกเลยว่าแฟนคลับของเจสันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆที่เขาแสดง เรื่องนี้ความมันไม่แพ้เรื่องอื่นอย่างแน่นอนครับ พี่แกเขายังคงรักษามาตรฐานการแสดงบู๊ได้ดี ฝีมือยังคงฉกาจฉกรรจ์เหมือนเดิม พูดถึงข้อดีของหนังกันบ้างนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าเทคนิคการฆ่าของพี่แกเขาเทพจริงๆ ทั้งคุกกลางน้ำที่มีปลาฉลามแหวกว่าย และตึกระฟ้า ความปลอดภัยแน่นหนา พี่แกยังหาวิธีการฆ่าได้ ต้องขอบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ต้องขอบอกว่าเป็นโชคดีของไทยเราเลยนะครับ ที่ได้อยู่ในหนังดังของฮอลลีวูด ที่มาถ่ายทำถึงวิวทิวทัศน์ของไทยเรา ที่นำเอาวิวทิวทัศน์ของประเทศไทยเราไปเผยแพร่ ให้ต่างประเทศได้รับรู้นะครับ และรวมไปถึง พิธีกรรมต่างๆ วัฒนธรรมต่างๆของไทยเราก็ถูกนำไปเผยแพร่ด้วยนะครับ และนักแสดงของคนไทยเราในหลายๆคนก็ร่วมแสดงด้วยนะครับในหนังเรื่องนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ญาญ่าหญิงนะครับ ที่เคยเล่นหนังของไทยเรา อย่างเช่นจันดารา แม่เบี้ย อย่างนี้ครับ และนักแสดงสมทบคนอื่นๆ ที่เป็นคนไทยนะครับ ผู้ชาย ก็ต้องไปดูกันเอาเองนะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมให้คะแนน แปดจุดห้า เต็มสิบ เลยนะครับ เพราะว่า ฉากต่อสู้เร้าใจมากๆ มันสะใจ แต่ว่าความอลังการของหนังยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เลย รับคะแนนไปถึง แปดจุดห้า เลยทีเดียวเชียวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมวิดีโอของผมมาถึงจุดๆนี้ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเราจะมาพบกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ
My whole life seen people up to die. And see you up to live.
Put your hands up. Can I testify? Go on, give me your witness if you ride or die.
I want to help you avoid an accident.